แกงเขียวหวานปลากราย ปลากรายนะครับปลากรายอันนี้เนื้อขูดแล้ว นี่โลสามร้อยโลสามร้อยนะครับ ก็จะเป็นปลากรายขูดนะครับเนื้อล้วนๆเลยก็นี่นะครับก็ ของแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซื้อมาจากตลาดเมื่อกี้นี้ พริกไทยนิดหน่อย นี่นะครับเนื้อปลากรายขูดใส่ไป เกลือนิดหน่อย ใส่น้ำเปล่าลงไปนิดหน่อย ใส่น้ำลงไปก็จะ โขกง่ายนะครับนี่นะครับ โขกให้เด้งเลย โขกไปเรื่อย นี่นะครับเหนียวแล้วเหนียวเด้งเลยพอละพอ นี่นะครับ เหนียวเด้งแล้ว น้ำลวกนี่ก็ใส่ใบมะกรูดฉีก เกลือ ก็ต้องจุ่มน้ำนะครับเสร็จแล้วก็ จับ ปั้น ตามชอบเลย เสร็จแล้วก็หย่อนเลย ใส่ไป แบบนี้ ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ก็ตามชอบเลยนะครับ สุกแล้วนะครับก็ พักไว้ นี่นะครับก็จะดับคาวนะครับใช้เกลือแล้วก็ ใบมะกรูด นี่นะครับเนื้อปลากาแล้วจะมีมะเขือนะครับมะเขือเปราะมะเขือพวง พริกชี้ฟ้าแดง พริกแกงเขียวหวานซื้อมาสิบบาท หัวกะทิ นี่นะหัวกะทิ หนึ่งแก้วก็ประมาณสามร้อยมิลลิลิตร น้ำพริกแกงเขียวหวาน จะผัดให้สุกหอมแตกมันเลย ตอนผัดนี่ก็จะใส่น้ำปลาเลยนะครับใส่ไปสองช้อนก่อน หอมแตกมันทีแล้วก็ใส่ปลากรายไป มะเขือ หางกะทิ ใบมะกรูดฉีก แล้วก็ต่อด้วย พริกชี้ฟ้าแดงใส่ไปเลย นั่นแหละ น้ำตาลก็จะใส่ไปครึ่งช้อนนะครับก็ แกงเขียวหวานก็ไม่จำเป็นต้องเน้นหวานมากมาย
ได้หมด
ครึ่งช้อนก็พอ
โอ้ป้าทำน่ากินป้าทำอะไรไม่ทำ อะไรอ่ะ
มะเขือสุกดีแล้วก็จะใส่โหระพา ใส่ไป กดให้จม แกงเขียวหวานปลากรายพร้อมขึ้นโต๊ะรับประทานแล้วครับก็เนื้อปลากรายแบบ เหนียวเด้งเลยนะครับ แบบนี้เนี่ย เนื้อปลากรายก็ซื้อมาหนึ่งร้อยบาท ได้หนึ่งชามใหญ่ๆนะครับก็ ยังเหลืออีก ยังเหลืออีกนิดหน่อย แกงเขียวหวานปลากรายขึ้นโต๊ะพร้อมรับประทานแล้วครับ นี่ก็ กินกับ ขนมจีนนะครับ นี่ แบบนี้ก็ ตักที่เหลือในกระทะนะครับนะครับกินขนมจีน อร่อยเลย อืม อืมเป่าก่อนเป่าก่อนเป่าก่อน เป็นไงครับเป็นไงครับเป็นไงครับ ขนมจีนยามเช้ากันเลยนะครับ ชอบใจคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ